สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายวิชิตสัมพันธ์ครับ
กับผมนาย Weraphong Kuttamat ครับ
กับผมนายอดิศร โพทุมครับ
พวกเรา
พวกเรามาจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา
มาจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Wireless Home แบบจำลองเครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติครับ
ทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา และพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ และอำนวยความสะดวก ภายในชีวิตประจำวัน เช่น การอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุ และลดการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ โหนด MCU ESP32 หลอดไฟ LED สายไฟ Type A แผ่นไม้กระดาน A ขนาด A4 แล้วก็สีขาวครับ รีเลย์โมดูล 4 ช่อง สายจ้ำกล่องไฟ กาวร้อน power bank ฐานหลอดไฟ E27 สายไฟ แผ่นไม้กระดานขนาด 60 เซนติเมตร แล้วก็หัวเสียบปลั๊กครับ
หลักการทำงานเราจะนำไฟบ้าน 220 โวลต์ต่อเข้ากับหลอดไฟ และนำสายชาร์จแบตต่อเข้ากับโหนด MCU ESP32 เพื่อจะทำให้บอร์ดทำงานและเริ่มส่งสัญญาณ โดยจะใช้สัญญาณ Wi-Fi ในการรับและส่งสัญญาณครับ
เปิดปิด โอเค
กูต้องขอเฟรมหมดเลยเอาออกเลย
ที่หนึ่งนะครับ
โชว์ โชว์กล้อง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ